รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีแฟนหมากรุกไทยทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel ขาว เอ ไอ แดงผู้เล่น PlayOK เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปศึกษากลยุทธ์หมากรุกไทย เกมบุกสไตล์ เอ ไอ พร้อมกันครับ เอ ไอ เปิดมาขึ้นไปด้วยโคน มาดูคู่นี้กัน ว่าจะบุกตีกันยังไงโอ้โห จะเป็นเม็ดซ้ายเหรอผู้เล่น PlayOK อ่า เลือกเล่นเม็ดซ้าย แย่เปิดเปี้ยคู่กลางไป เลือกเล่นม้าเทียมเม็ดซ้าย เอ ไอ จะออกเป็นม้าเทียมมาตรฐานไหมใน อี พี นี้ อ่า ชัดเจน เปิดศึกสายเลือดเลย จังหวะนี้มาอย่างนี้ก็หุบเรือรอเลยครับสำหรับหมากแดง เอ ไอ ปูเบี้ยริม เอาละ เป็นจังหวะดวลมีดสั้นกัน เอ ไอ กินเอาคองเรือ กินไม่หยุดครับ จังหวะนี้ โอ้โห โดนแหวกเบี้ยคู่กลางละสำหรับหมากแดง อย่างนี้จะดีไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน เชิงเบี้ย เอ ไอ นี่ยิ่งร้ายซะด้วย จังหวะนี้คุ้นผูกโคน เอาไว้ก่อน อ่ะ เสริมโคนขึ้นมา โอ้โห ดันเม็ดขึ้นไป มาออกอยู่ไม่ได้นะครับผม เม็ดแหลมเปรียบเลย ปูเบี้ยคู่ไปอีก เฮ้อ เอาละครับ โดนตีไม่หยุดเลยครับสำหรับเซนเตอร์ ม้าเทียมเม็ดซ้ายจะเอาอยู่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน มาอย่างกับพายุ กิน กระแทกโคนไปดอกหนึ่ง โอ้โห มากลับเข้าเล้า ดูครับชั้นเชิง ม้าเทียมมาตรฐานของ เอ ไอ ไปครับ ทุกเหลี่ยมทุกมุมเลย ขึ้นไม่ได้เลยสำหรับหมากแดง ดูครับเนี่ย โดนจิกไปอีก เดี๋ยวเอาเรือมาซ้ำลำหนึ่งนี่โอ้โห งานงอกเลยไปครับไล่พื้นที่ยึดสเปซ ม้าเด้งมานี่ ยังไงต่อ เอ ไอ ครับผมจับโคนบุกขึ้นไป ไม่ไหวครับต้องเอาเรือมาช่วย เอ ไอ ไม่สนครับเดินโคนบุกขึ้นไปโอ้โหโดนตะบองคู่ฟาดแล้วสำหรับผู้เล่น PlayOK อ่ะแทงไปหนึ่งทีสิอ่าดูที่จะซ่าแค่ไหนครับอ่าเขาไล่เราก็หนีครับ ช็อตนี้อะไรแทงครับผมเอาคืนบ้างเป็นช็อตตีโต้ไม่กลัวครับยืนสู้เลยครับจับม้า มาตำแหน่งนี้เอาละ ผู้เล่นเพเก็บไม่เก็บไว้ให้เป็นเส้นน้ำครับ สั่งเก็บโคนแดงก่อนเลย จังหวะนี้ครับผม เสิร์ฟม้าตีโต้ขึ้นมาเอาไหม เอ ไอ ไม่เอาครับผมโยกหลบ ช็อตนี้เดินโคนกลับไปตั้งรับ เอ ไอ ครับผมเดินเรือแสนแสบมากดไว้ก่อนโอ้โหขุนแดงจะอยู่ไหม ช็อตนี้โกยไหมโกยครับแอดไม่อยู่ครับรู้ดีอ่าโดนมาหลายกระดานครับจังหวะนี้อ้าวเดินโคนครับผมกระทุ้งขึ้นไป โอ้โหโคนดอกนี้นี่ถ้าไม่รีบเก็บไม่รีบกำจัดนี่อาจจะเสียหายครับ ผู้เล่นไปโอเคทำยังไงดีเดินม้ามาเกาะครับอ่า เดี๋ยวเตรียมไฟ ดูครับเนี่ยโดนครับผมโดนโคนฟาดเข้าไป ต้องยอมครับผมอ่ะแลกกันเอาไหมเรือ ไม่เอาครับแม่บอกจะเอาขุนตัวเดียวครับผมจับม้า โขกไปทีหนึ่งลูก โยกขึ้นครับผมอ่ะม้าขาด เอ ไอ ทำยังไงดีม้าขาดเป็นตัว โอ้โหอยากได้ม้าปะล่ะอยากได้ก็เอาไปครับผม ฟาดครับผมลุกไปไม่ได้ครับผมหลังชนฝาซะแล้วครับ ช็อตนี้โอ้โหม้าอาบยาพิษ กินเข้าไป น้ำลายฟูมปากเลยตอนนี้สำหรับขุนแดงครับมอบตัวไปตามระเบียบครับรูปลุกจนรูปนี้ครับผมจับเรือ โขกทำลุกจนขุนแดงณตำแหน่งนี้เลยครับทุกท่าน สุดยอดจริงๆครับโครงสร้างในการบุกตีคู่ต่อสู้ของ เอ ไอ นะครับก็จะเป็นแนวทางในการศึกษากัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณ ผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้หมากรุกไทยฝากกดติดตามเจอกันใน อี พี หน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน